สวัสดีค่ะเพื่อนๆคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆมาแยกคะน้าเห็ดหอมกันนะคะเพื่อนไปดูวิธีทำกันเลยค่ะเพื่อนๆอันนี้นะคะจะเราจะเริ่มแยกคะน้าก่อนนะคะจะเป็นคะน้าที่เราเคยเพาะให้เพื่อนๆดูไปแล้วนะคะเพื่อนเราหว่านเอาไว้เนาะเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราก็จะถอนนะคะ เวลาเราจะแยกนะคะเพื่อนเราถอนไปเลยค่ะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะถอนไปแบบนี้เนาะแล้วเราก็ เอาไปลงปลูกได้เลยนะคะ นี่นะคะถอนแบบนี้นะคะ นี่นะคะเพื่อนเราก็จะแยกไปจนแบบนี้นะคะไปจนยาวไปเลยนะคะจนกว่าจะหมดต้นกล้าเลยนะคะเพื่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันค่ะ เนี่ยนะคะเพื่อนเพื่อนๆจะเห็นว่าน้ำก็จะขังอยู่ในหลุมอย่างนี้นะคะ เพื่อที่คะน้าเขาชอบน้ำนะคะเพื่อนหลุมที่เราเตรียมและแนะนำให้เพื่อนๆทำก็คือเป็นหลุมแบบนี้นะคะ เป็นหลุมลึกนะคะเพื่อนจะได้เก็บกักน้ำเวลาวันที่เราไม่ได้ออกมาสวนนะคะ ช่วงนี้ยิ่งโควิดนะคะ เราไม่ได้มาบ่อยๆ ยิ่งต้องทำแบบนี้ แล้วก็มันหนาวด้วยค่ะเพื่อนหน้าหนาวเราจะทำหลุมให้คะน้าแบบนี้เลยนะคะ สำหรับที่สวนเราเลยนะคะ หลุมคะน้าจะเป็นอย่างนี้นะคะ เพื่อนอย่างที่ที่เราให้เพื่อนๆดูไปแล้วนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ แนวนี้นะคะ เป็นหลุมลึกลงนะคะ จะมีขอบข้างๆ เพื่อกันไม่ให้น้ำเขาไหลออกนะคะ เพื่อนโอเคนะคะ เพื่อนๆตอนนี้เราก็แยกคะน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ระยะห่างนะคะ นี่นะคะเพื่อนโอเคนะคะ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องการ ทำไมต้องปลูกคะน้า ตอนหน้าหนาวนะคะ เพื่อนเพราะว่าหน้าหนาวนะคะ เหมาะที่สุดนะคะสำหรับเรานะที่เราเคยปลูกมานะคะ เพื่อนๆเราจะเล่าให้เพื่อนฟังว่า คะน้านะ ถ้าเราปลูกหน้าร้อนนะคะ เพื่อนเขาจะมีแมลงเยอะใช่ไหมคะ หน้าร้อนอ่ะพวกแมลงเอ่อ เป็นเกี่ยวกับแมลงแมลงวันนะคะเพื่อนไข่แมลงวันที่เป็นตัวหนอนหรือไข่ผีเสื้ออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นหนอนกินใบนะคะ เพื่อนจะเยอะมากเราก็เลยทดลองปลูกในหน้าหนาวนะคะเพื่อนแล้วคะน้านะคะเขาชอบอากาศเย็นค่ะเพื่อนแล้วก็ชอบความชื้นนะคะ น้ำนะคะ หน้าหนาวฝนตกใช่ไหมคะเมืองหนาวในเมืองหนาวอย่างเราอย่างภูมิภาคของประเทศฝรั่งเศสนะคะทางใต้ก็จะมีอากาศที่เย็นแล้วก็ชื้นใช่ไหมคะหน้าหนาวก็เหมือนกับทุกพื้นที่ทั่วไปนะคะสำหรับยุโรปนะคะเหมาะมากๆเลยค่ะเพื่อนหน้าหนาวอย่างนี้นะคะ เหมาะที่จะปลูกคะน้ามากๆเลยค่ะเพื่อนแล้วก็หลุม สำหรับการปลูกคะน้านะคะเพื่อนที่เหมาะสำหรับการปลูกคะน้านะคะเพื่อนก็จะเป็นหลุม ที่เป็นลึกแบบนี้นะคะเพื่อนไม่ใช่หลุมที่เป็นสูงนะคะไม่ใช่หลุมที่ยกสูงนะคะเพื่อนนี่เราจะให้เพื่อนๆดูมุมสูง จะเป็นหลุมที่เป็นแอ่งลงไปเราจะเราจะเกลี่ยดินให้เป็นขอบข้างๆขึ้นมานี่นะคะเพื่อนเราจะเกลี่ยดินขึ้นมาแบบนี้ ให้เหมือนเป็นลักษณะร่องร่องที่เป็นเอ่ออยู่ตรงกลางนะคะเพราะอะไรเพราะว่าเวลาน้ำที่ฝนตกหรือว่าอะไรคือเขาจะได้ขังอยู่ใน ในเอ่อดินนะคะเพื่อนที่เป็นเอ่อเก็บความชื้นนั่นเองนะคะเพื่อนคะน้าเขาชอบน้ำนะคะเราก็จะได้ไม่ต้องรดน้ำบ่อยๆนะคะใน ช่วงหน้าหนาวนะคะจะเป็นร่องแบบนี้นะคะเพื่อนจะไม่เป็นร่องสูงนะคะไม่เป็นไม่ใช่ร่องยกสูงเหมือนลักษณะเหมือนปลูก ปลูกมะเขือหรือพริกนะคะเพื่อนหรือว่า ยกตัวอย่างง่ายๆเหมือนเหมือนเอ่อร่องสวนที่ทำปลูกมันนะคะเพื่อนแต่อันนี้จะเป็นร่องที่เป็น ลึกลงไปนะคะสำหรับ คะน้านะคะเพื่อนเขาจะชอบมากๆเลยค่ะเพื่อนโอเคนะคะคลิปนี้นะคะเราก็จะลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปของไอตัน Channel ด้วยนะคะ ที่สำคัญคอมเมนต์นะคะเพื่อนคอมเมนต์กันด้วยนะคะถูกใจไม่ถูกใจนะคะคอมเมนต์ได้ดูแล้วไม่เข้าใจตรงไหน สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะเดี๋ยวเราเขียนอธิบายให้ฟังได้นะคะเพื่อนโอเคนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ